สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่เขามารับชมคลิปช่องสาวออนคนบ้านป่าจ้า มาพบพ้อกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ้า มื้อนี้ก็ได้เข้าป่าหาเลาะเบิ่งเห็ดคือเก่าจ้า พิกัดมื้อนี้ก็มาป่าบ้านหนองเม็กตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า ก็มาลุ้นมาชมกับสาวออนเบิ่งนะจ้าว่าสิได้สิหมานบ่จ้า สามดอกแรกแหกหมานจ้า ดอกงามๆเลยจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า เห็ดผึ้งแดงชีจ้ะ เอาแต่ดอกใหญ่มันจ้ะ ดอกน้อยเพิ่นจงไว้ ดอกหนึ่งจ้า ขายาวดีจ้ะ สองดอกจ้ะ ดอกน้อยๆจ้ะ ขาใหญ่ๆเลยจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ งามๆเลยจ้ะ สองดอกจ้า สะออนสิตัดตีนเอาเลยเด้อจ้า เพราะว่าซูนแห้งก็บ่ได้พี่น้องหัวเพิ่นหลุด ดอกมันก็เก็บได้อยู่จ้ะ ถ้าจงไว้ก็ย้านบ่ยัง เห็นแล้ว แต่ว่าดอกน้อยก็ยังหลายจ้ะ เอ้า หัวหลุดแล้วพี่น้อง ซูนแห้งก็บ่ได้เฮ็ดอันนี้เพิ่นไม่ชอบความรุนแรง เป็นเหงาเลยจ้า สะออนสิตัดเอาแต่ดอกใหญ่เด้อจ้ะ ดอกน้อยๆสิจงไว้ ดอกงามงามจ้ะ ขาใหญ่ดีขนาดจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า สองดอกนี้ตัดเอาจ้ะ งามเลยจ้ะ ดอกหนึ่งงามเลยจ้ะ ขายาวขนาดจ้ะ เอาแต่ดอกใหญ่เพิ่นจ้ะ เห็นแห้งก็บ่ได้จ้ะพี่น้อง ย้านหัวเพิ่นหลุด สองดอกงามๆเลยจ้ะ ป๊าด ขายาวขนาดจ้า งามเลยจ้ะ บ่ได้ดอกใหญ่คือหมู่เลยพี่น้อง เก็บเอาแต่ดอกใหญ่เพิ่นเนาะจ้ะ ดอกน้อยเพิ่นก็สิเอาไปตองถมไว้จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ อุ้ยดอกน้อยหลายขนาดจ้ะพี่น้อง เอาได้บ่น้อบาดนี้ ออกเบิดเหงาเลยจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ งามเลยจ้ะ นี่เป็นเงาเลยจ้ะพี่น้อง อุ้ยเนาะจ้ะ ดอกงามๆเลยจ้ะ เฮ็ดแห้งก็บ่ได้จ้ะ ย้านหัวเพิ่นหลุด นี่ก็เป็นเงาอีกจ้า ติดหากใหม่จ้ะดึงยากยาก ต้องทะนุถนอมจ้ะ บ่ซั้นหัวเพิ่นสิหลุด งามๆเลยจ้ะ แต่ดอกใหญ่เพิ่นนะจ้ะ ดอกนี้ขึ้นราจ้ะพี่น้อง บ่เอาเด้อจ้ะ เอาไว้ให้เพิ่นเป็นเชื้อ งามๆเลยจ้ะ สองดอกจ้า งามๆเลยจ้ะ ดอกน้อยหลายหลายจ้ะพี่น้อง แต่ว่าคนก็เคลียร์ขนาดจ้ะ แต่ว่าจักเพิ่นสิยังเพิ่นสิใหญ่ให้บ่ ดอกหนึ่งจ้า งามๆเลยจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า งามๆเลยจ้ะ สามดอกงามๆเลยจ้า อุ้ย ดึงยากขนาดจ้าพี่น้อง
โอ้ยหลานเอ้ย
ดอกงามๆเลยจ้ะ
เต็มกระมองกระตากระตากระมองนี่
ดอกนี้สิปกไว้เด้อจ้ะ เพิ่นยังน้อยอยู่ งามๆเลยจ้ะ ดอกงามๆเลยจ้ะ งามเลยจ้ะ ขาใหญ่ดีขนาดจ้ะพี่น้อง ดึงยากยากจ้ะ เพิ่นอยู่เลิก งามๆเลยจ้ะ งามเลยจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า ดอกหนึ่งจ้า งามๆเลยจ้ะ อีกดอกหนึ่งเด้อจ้า ดอกงามๆเด้อจ้ะ ดอกหน่อยก็มีจ้ะ แต่ดอกใหญ่เพิ่น ดอกหน่อยเพิ่นถมใบจ้ะ สองดอกจ้า ขายาวขนาดจ้ะ งามเด้อจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า งามเด้อจ้ะ ป๊าดพี่น้องดอกนี่งามขนาดจ้า สองดอกงามๆเด้อจ้ะ ขาใหญ่แห้งจ้าดอกนี่ งามๆเลยจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า จับแห้งก็บ่ได้จ้ะพี่น้อง ต้องคอยดึงจ้ะ งามๆเลยจ้ะ จ้า มื้อนี้ก็มานอยู่เด้อจ้า มีแต่เห็ดผึ้งแดงชีล้วนๆเลยจ้า มื้อนี้ก็เป็นผลงานของวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้า ก็มานอยู่จ้า เห็ดผึ้งแดงชีจ้า ฝากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่เขามารับชมคลิปของสาวออนคนบ้านป่า ชื่นชมก็ฝากกดไลค์ ถูกใจก็ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม รอชมคลิปใหม่ๆจากสาวออนคนบ้านป่าด้วยจ้า พบกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ